คุยข่าวถึงเครื่อง รายการข่าวรสจัดจ้านครบเครื่อง
ถามก่อนสภาพของธุรกิจอ่าทำธุรกิจกลางคืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในย่านข้าวสารก็ได้นะไอ้ที่คุณสง่าเนี่ยอ่าค้าขายกันอยู่ตรงนี้เนี่ยสภาพเนี่ยมันเริ่มเริ่มกลับมาใกล้เคียงปกติก่อนโควิดหรือยังฮะ
ครับ เอ่อต้องบอกว่าถ้าเป็นถนนข้าวสารเองเนี่ย ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แล้วก็ตลาดส่วนใหญ่ตลาดข้าวสารนี่มันเป็นตลาดยุโรปสัก
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอเชีย สามสิบ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยดูจากคร่าวๆจากเอ่อตัวเลขนะครับ
ครับ
สามไตรมาสเนี่ยยังหายไปประมาณสักเอ่อหก หกสิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืมเยอะกันนะ
ครับผมครับใช่ครับ
ครับ หมายถึงนี่คือจำนวนที่หายไปจากเดิมไหมห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
จำนวนนักท่องเที่ยว ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับ แล้วแล้วทีนี้ไอ้มาตรการที่ว่าเนี่ยครับมาตรการที่ทางรัฐบาลเออก็จะจะขยายเวลาให้ถึงตีสี่รวมถึงเรื่องของมาตรการในการอ่ายกเลิกการจำกัดเวลาจำหน่ายแอลกอฮอล์ ในมุมของคนทำธุรกิจเกี่ยวกับการบริการการท่องเที่ยวภัตตาคารร้านอาหารต่างๆเนี่ยมันมันจะช่วยให้มากน้อยขนาดไหนครับ
เอ่อผมเห็นด้วยกับนโยบายในเรื่องของ
ครับ คุณสง่ายังอยู่ไหมครับ
ฮัลโหล ครับได้ได้อยู่ครับอยู่ครับ
ครับผมครับ
ครับเออผมเห็นด้วยกับการเรื่องของการขยายเวลานะครับแล้วก็
อ่าต่อเลยครับเห็นด้วย อ่า
ผมคิดว่ามันสามารถที่จะกระตุ้นเรื่องของรายได้ให้กับผู้ประกอบการ อันนี้อันนี้แน่นอน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมผมเชื่อว่าในการขยายเวลาอีกสักสองสามชั่วโมงเนี่ยมันสามารถที่จะกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจภาพรวมนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเราเป็นฮับของการท่องเที่ยวอยู่แล้ว
อ่า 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 อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อนักท่องเที่ยวยุโรปโดยเฉพาะนะฮะเขาจะ ทานข้าวเย็นประมาณสักสองทุ่มสามทุ่ม
อืมอืม
นะครับแล้วกว่าจะออกมาเที่ยวกันออกจะมาออกมาดื่มอะไรพวกนี้ก็จะก็จะประมาณสัก สี่ห้าทุ่มละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยายเวลาผมเชื่อว่ามีส่วนมีส่วนสำคัญมากครับ
ครับ ครับเอ๊ะอย่างคนคนที่เขาไม่ได้เป็นเป็นนักเที่ยวอะนะคือมองอย่างสมมติอย่างผมเนี่ยไงนะเขาโอ้โห
ครับ
เขาไม่ง่วงเขาจะนั่งลากกันไปจนถึงตีสามตีสี่กันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณ สง่าครับ
เออเป็นเป็นครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยกฎหมายของบ้านเราเนี่ยมันให้ประมาณสักเที่ยแค่ตีหนึ่ง
อืม อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการเอ่ออย่างที่ท่านนายกพูดมันมีการลักลอบมันจะมีอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ อ่า ปิดไฟหน้าร้านแล้วไปนั่งดื่มข้างในกันอะไรเงี้ยนะ
มันก็ ครับครับเพราะฉะนั้นมันมันเอ่อความเป็นจริงมันมีอยู่แล้ว
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขยายให้มันถูกต้องตามกฎหมายมันก็เป็นการที่จะเอ่อสามารถทำประชาสัมพันธ์ได้
อืม อืม อืม
นะครับเพราะในการทำประชาสัมพันธ์มันก็ทำให้คนรับรู้มากขึ้น คนรับรู้มากขึ้นแน่นอนคนก็ออกมาเที่ยวกันมากขึ้นมาดื่มกันมากขึ้นโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว
ครับ ฮะ
ครับ
ครับ เออเอาเอาเอาว่าเราคาดหวังว่าถ้า อนุญาตแบบนี้จริงๆเนี่ยมันจะทำให้ ตัวเลขต่างๆมันดีขึ้นมาขนาดไหนยังไงเราเราพอประเมินได้ไหม สักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมผมว่าน่าจะ น่าจะขึ้นมาได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดของธุรกิจกลางคืน
อืม ครับ
นะครับและตรงนี้เราไม่ได้พูดถึงว่านักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะเราพูดถึงคนไทยด้วยนะครับที่ยังที่ที่ก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็มาเที่ยวด้วย
ครับ ฮะ ครับ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วทฤษฎีเนี่ยผมขอเสริมนิดนึงคือวันนี้เนี่ยจริงๆต้องช่วยผู้ประกอบการให้อยู่รอด
อ่า ฮะ อ่า ฮะ
นะครับแล้วก็ทำยังไงให้แข่งขันกับระดับระดับไม่ใช่ระดับระดับเดียวกันระดับประเทศด้วย
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นมันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่จะดึงนักท่องเที่ยวเข้าประเทศโดยเฉพาะเราพยายามที่จะปรับตัวเองให้เป็นฮับ
ครับ ฮะ ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมีว่าผมว่ามันมีส่วนที่จะกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจท่องเที่ยวเพราะว่ามันมีทั้งกลุ่มที่เที่ยวแบบ
ครับ
culture แล้วกลุ่มที่เที่ยวต้องการเรื่องของ
อืม
entertainment
อืม
ครับผม
หมายถึงว่าเราก็จะมีกลุ่มเฉพาะแบบนี้ไอ้คนที่มาเมืองไทยจะไปเที่ยววัดที่น้ำตกก็เรื่องของเขาไปแต่มันก็จะมีกลุ่มแบบนี้ที่ต้องรองรับเขาอยู่เหมือนกันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ฮะ ถามนิดนึงเถอะช่วงโควิดเนี่ยธุรกิจร้านอาหารเนี่ยโอ้โหก็เท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยก็ย่ำแย่กันแล้วก็ล้มหายตายจากกันไปก็เยอะตอนนี้ ฟื้นกลับมาได้ขนาดไหนยังไงบ้างครับในหมู่เอ่อคนทำธุรกิจแนวเดียวกับคุณสง่าเนี่ยนะครับเอาเอาเฉพาะข้าวสารหรือขยายวงกว้างไปเท่าที่มีข้อมูลนะฮะ
ครับผู้ประกอบการตอนนี้กลับมา ต้องบอกว่า เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อืมฮะ
ก็ยังเหลือหรือถ้าในส่วนของข้าวสารก็ยังเหลือบางโฮสพวกโฮสเทลนะครับพวกโรงแรมบางโรงแรมเนี่ยก็คือแบบไม่กลับมาเลย
อืม ฮะ อืม
นะครับคืนพื้นที่บ้างที่เคยเช่าอยู่นะครับแล้วก็หมดเงินไปกับเรื่องของไม่ความไม่แน่นอนช่วงโควิด
อืม ครับ
นะครับ
ฮะ
บางคนคือบางคนตัดสินใจเร็วก็ปิดตัวเองซะเก็บเงินไว้ก่อนบางคนตัดสินใจช้าซึ่งมองไม่คาดการไม่ถูกก็ยังยื้อไปยื้อมาสองปีก็ยื้อจนหมด
ฮะ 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 ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันมีผู้ประกอบการถ้าเป็นร้านอาหารเป็นเอ่อนวดนะครับเป็นเอ่อพวกของเขาเรียกว่าของชำร่วยซื้อของที่ระลึก แล้วก็พวก entertainment อ่าพวก
souvenir ต่างๆอ่ะ
entertainment อันเนี้ยกลับมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืมครับ
นะครับก็เหลือแค่อย่างที่ผมเรียนก็คือพวกโฮสเทลนะครับที่บางหลังเขาทิ้งเลยไม่เอาไม่ไม่ทำแล้ว
อืม ครับ ครับในแง่ความเสียหายเนี่ยตอนนี้มันมันมันฟื้นกลับมาได้ขนาดไหนเช่นบางร้านอ๋อหลายคนหมดหมดในช่วงโควิดไปเนี่ยเอาละตอนนี้ร้านเปิดได้แต่ว่าไอ้ทุนที่มันหายไปเงินที่มันหายไปจากช่วงปิดร้านตอนนี้มันเริ่ม ความเสียหายมันเริ่มกลับเข้ามาเท่าเดิมไหมฮะหรือหรือยังยังไม่ ไม่เท่าเดิมอย่างไรบ้าง
โอเค ถ้าเราเราพูดถึงรายได้เนี่ยนะครับเอ่อณวันนี้ที่ผู้ประกอบการเปิดอยู่เนี่ยผมเชื่อว่ากลับมาสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับอันนี้แล้วแต่อันนี้ต้องพูดว่าแล้วแต่ธุรกิจนะฮะไม่ใช่ทุกธุรกิจที่เหมือนกัน
ฮะ ครับ
นะครับที่ที่กลับมาเร็วๆคือเรื่องของเครื่องดื่ม
ครับ
entertainment
อืม
อันนี้เร็วนะครับก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับส่วน
ครับ
ผู้ประกอบการเองเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าคนที่ไม่กลับมาก็คือกลับก็คือออกไปหลุดหลุดจากวงการไปเลยก็จะมีเจ้าใหม่ก็จะมีเจ้าใหม่มา
อ่า
take ผู้ประกอบการหน้าใหม่เข้ามาซื้อหุ้นเข้ามา
ครับ
take ธุรกิจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นทั้งทั้งทั้งสองแบบแต่ว่าในแง่ของรายได้ต้องบอกว่าช่วงนี้ก็ถือว่า
อืม
กลับมา กลับมาประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ครับ
นะครับ แต่ไม่ใช่ทุกธุรกิจไม่ไม่ใช่ทุกธุรกิจครับผมครับ
ฮะ ไม่ใช่ทุกธุรกิจอ่า เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ความคาดหวังว่าถ้ามีนโยบายนี้มามันจะมาช่วยเติมช่วยเอ่อทำให้โอกาสของธุรกิจแบบนี้มันมันได้ มากขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
มันมันแน่นอนเลยครับผมผมผมบอกได้เลยว่ามันแน่นอนแล้วมันก็ช่วยเรื่องของตลาดคนไทยด้วยครับ
อ่าอ่า ทีนี้พอในผมฟังดูเคยคุยกับเอ่อกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยกับกับนโยบายนี้เขามองในมุมเชิงสังคมเช่นว่าถ้าร้านเหล้ามันปิดเอ่อตีสี่ตีห้าเนี่ยนะอุบัติเหตุทางท้องถนนที่มันก็จะเยอะขึ้นอะไรต่างๆคือตอนนี้ในมุมของ เอ่อผู้ประกอบการเองเนี่ยอย่างคุณสง่ามองมองจุดนี้หรือจะอธิบายให้คนที่เขากังวลเรื่องพวกนี้ว่ายังไงบ้างครับ
คือคือผมคิดว่าการที่จะเปิดถึงตีสี่ได้นะครับควรที่จะลุกมองลงไปถึงโซนนิ่ง
อ่ะ อืม
นะครับคงไม่ใช่ทุกพื้นที่อันนี้ข้อที่หนึ่ง
ครับ
นะครับพอการการมีการจำกัดโซนนิ่งแล้วเนี่ยการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ง่ายขึ้น
ครับ อืม
ถูกไหมฮะพอการทำงานของเจ้าหน้าที่ง่ายขึ้นเนี่ยมันก็ตีวงแคบลง
ครับครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะควบคุมอะไรได้ง่ายขึ้น
อืม
อ่าคราวนี้ในแง่ของกฎหมายเนี่ยถามว่ากฎหมายเราเข้มงวดอยู่กฎหมายเราเข้มข้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็กฎหมายก็แรงอยู่แล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการเองก็กังวลอยู่แล้วตั้งแต่กฎหมายเราแรงณวันนี้ถ้าคุณเมาแล้วขับเนี่ยคุณเข้าคุกเลย
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้การควบคุมนะครับการใช้กฎหมายนะครับแล้วทุกทุกอย่างมันก็จะมันก็จะดีขึ้นแทนที่จะไปตั้งด่านมั่วซั่วไปหมดเราก็ตั้งด่านกันเป็นโซนไป
ฮะ อืม
นะครับคราวนี้ผู้ผู้มาใช้บริการแน่นอนถ้าเป็นคนไทยเขาก็กลัวละเพราะว่าแน่นอนคุณเที่ยวคุณเที่ยวโซนนี้คุณออกไปคุณเจอแน่
อ่า
เพราะใช้กำลังคนน้อยลงละเพราะฉะนั้นมาตั้งด่านตรงนี้ก็พอละ
ครับ ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าในภาพรวมเนี่ยมันมันมันสามารถควบคุมได้นะครับแล้วก็มัน
อ่า อืม
control ได้ง่ายกว่าที่จะ ไปเปิดกระจายทั้งหมดแล้วก็ทำเป็นโซนนิ่งซะและโซนนิ่งอาจจะเป็นโซนนิ่งของกลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยวเป็นหลักก่อน
ครับ อืม อ่า
นักท่องเที่ยวต่างชาติอันนี้ผมพูดถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลักก่อน
ครับ อืม
ครับผม
ครับก็คือโอเคแล้วอาจจะเริ่มจากอ่าถ้าเป็นจังหวัดก็จังหวัดท่องเที่ยวถ้าในจังหวัดก็เป็นโซนที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาใช้บริการเยอะมาพักกันเยอะ
ครับ
แบบนั้นถูกต้องไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่า อ่าแล้วถ้าถ้ากลัวเรื่องว่าอ่าคนมาเที่ยวดึกดื่นแล้ว เมาขับรถกลับไปก็ไปเข้มงวดเรื่องกฎหมายตั้งด่านตั้งอะไรที่มันรัดกุมมากขึ้นคนก็ คือคุณสง่ากำลังบอกว่าคนมาเที่ยว ต่อให้ เมาไปหกโมงเช้าถ้าเขาไม่ขับรถก็ไม่มีปัญหา
อ่าถูกต้องครับถูกต้องครับถ้าเราเกรงเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
อ่า อ่า
ครับ
อันอันนี้มันก็จะเป็นจุดที่ว่าหมายความว่าอะไรนะไปด้วยกันได้ทั้งสองฝั่งเลยภาคธุรกิจก็ไปได้ ได้ฟื้นตัวเอ่อเอ่อสังคมก็มีมาตรการตรงนี้ด้วย
ถูกตรง ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะ ครับ เอ่อแล้วแล้วแล้วอยากจะมีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากมาตรการเหล่านี้ไหมครับในการที่จะเอ่อช่วยฟื้นฟูไอ้ธุรกิจภาคอ่าบันเทิงธุรกิจการท่องเที่ยวของเราให้มันกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมหรือดีขึ้นกว่าเดิมที่จะเสนอกับภาครัฐตรงส่วนนี้ครับ
คือคือผมเรียนอย่างเงี้ยวันนี้เนี่ยทุกประเทศเนี่ย ต้องพึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นหลักต้องเรียนอย่างนี้เลยไม่ใช่แค่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นการแข่งขันที่จะไปดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับวันนี้เนี่ยเราเกิดเหตุที่พารากอนก็เราก็เสียใจแต่ว่า
อืม ครับ อ่า ครับ อืม
กระทบไหมกระทบนะฮะกระทบนักท่องเที่ยวจีนละนักท่องเที่ยวจีนก็เร่งเล็งเล็งเห็นเรื่องของความปลอดภัยละ
ครับ
นะครับแล้วเขาก็ไปกระจายสื่อเต็มไปหมดในประเทศจีนซึ่งมันก็ทำให้นักท่องเที่ยวจีนมันลดต่ำกว่าเป้าที่เราคาดการไว้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมมองว่าหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ภาครัฐจะต้องเข้ามาดูแลกำกับนะครับโดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยว
ครับ อ่า
นะครับแล้วก็สองเรื่องของการทำการตลาดการท่องเที่ยวเนี่ยการที่จะเราจะเป็นฮับได้แน่นอนเราต้องการให้ เครื่องบินต่างๆมาจอดเปลี่ยนเครื่องที่นี่ เราถึงเป็นฮับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเรื่องของ
ครับ อ่า
aviation ให้ดีนะครับเรื่องของ traffic เรื่องของการขยายพื้นที่ในสนามบินต่างๆที่เราเรามีแผนที่จะขยายตรงนี้ก็คงต้องเร่งรีบ เพื่อแข่งขันกับระดับระดับชาติ
ครับ
นะครับระดับต่างประเทศที่ทุกคนพยายามจะเป็นฮับ
อ่า
ของการบินให้ได้ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของภาครัฐนะครับส่วนการท่องเที่ยวเองกระทรวงท่องเที่ยวเองก็ต้อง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 เร่งแก้ภาพพจน์นะครับแล้วก็ทำยังไงให้สร้างความเชื่อมั่นแล้วก็หาสถานที่ใหม่ๆ
อ่า อืม
นะครับที่ที่จะไปโปรโมทให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่เดิมที่เคยเข้ามาแล้วเข้ามาซ้ำแล้วก็เข้ามาเที่ยวเป็นครั้งที่สองครั้งที่สาม
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ภาครัฐต้องดำเนินการ
ครับ ครับ
ครับผม
อ่าในส่วนของข้าวสารเองเนี่ยในเร็วๆนี้ ก่อนจะถึงปีใหม่หรือเนี่ยจะมีมีกิจกรรมมีอีเวนต์อะไรใหญ่ๆพิเศษดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติบ้างไหมครับคุณสง่าครับ
ครับผมเราณวันณเดือนนี้เราก็จะมีเรื่องของฮาโลวีนครับท่าน เราก็จะจัดฮาโลวีนที่ที่เราดึงเอ่อทาง Miss Tourism เอ่อเอเชียกองเอเชียเนี่ยมาช่วยกัน
ครับ
ทำกิจกรรมบนบนถนนข้าวสาร สาเหตุทำไมเราเราดึงกลุ่มนี้เข้ามาเพราะว่าเอ่อกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อกลุ่มคนรุ่นใหม่
อ่า
นะครับที่มี มีคนติดตามประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่เป็นต่างประเทศด้วย
อืม ครับ
ที่จะมาช่วยประชาสัมพันธ์ในอีเวนท์ที่เรากำลังจะจัดในในสามสิบเอ็ดตุลานี้นะครับและจากฮาโลวีนเราก็เตรียมแผนที่เราเราจะเริ่มเขาดาวน์แล้วปีใหม่
อ่า อืมอืม
นะครับแล้วก็มีแผนปีหน้าทั้งปีซึ่งเรากำลังเราเราวางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังเตรียมการหารือกับทางกทมด้วยว่า
ครับ อ่า ครับ อืม
จะช่วยกันโปรโมทกันยังไง
ครับ
ครับผม
ฮะไอไออีเวนต์แบบเนี้ยนะเวลาเราคุยกันในหมู่ผู้ประกอบการเนี่ยเราไปจอยกับทางทททอะไรเข้ามาสนับสนุนอะไรเรามากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
เอ่อที่ผ่านมายังไม่ได้มีการสนับสนุนอะไรนะครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะจอยกับทั้งทั้งการท่องเที่ยวทั้งกทมเอ่อเขาเรียกว่า
อืม
ท่องเที่ยวของกทมกรมการท่องเที่ยวของกทม
ครับครับอ่า
นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยนะครับเราก็พยายามจริงๆแล้วผู้ประกอบการเองเราพยายามดิ้นรนตลอด นะครับ
อ่า
ซึ่งเราก็พยายามอยากจะให้ส่วนรัฐก็ภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วม ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ช่วยกันผลักดัน
อืม
เอ่อให้ให้ให้การท่องเที่ยวของเราแข็งแรง
ครับ ฮะฮะครับผม
คุยข่าวถึงเครื่อง รายการข่าวรสจัดจ้านครบเครื่อง
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่